อืม
ชื่อไม่ได้เหรอ
แฟนคนที่แล้วก็เห็นพี่เล่าให้ฟังว่า
อะไร
ชื่อมูมูเหมือนกัน
ชื่อมีมี่ ชื่อมีมี่คนนี้ตั้งว่ามูมูใช่ไหม คนต่อไปล่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่จอยเป็นแฟนพี่อะพี่เรียกว่า
Dead air
เนี่ยยิ้มทำไม
บ่รับสัญญาณบ่มี channel บ่มีช่องรับสัญญาณ
จาน
งาน
สัญญานี่ยานอะไรยานอวกาศอ่ะ
อากาศ
อะไร
เฮีย
เรียกกระทา